การุด้าพญาครุฑซุปเปอร์ริชสวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องจะพามาไหว้ ที่ศาลเจ้าพ่อครุฑ ขอพรเรื่องงานอำนาจบารมี หนุนดวงปีขาล 2565 ที่ศาลเจ้าพ่อครุฑซอยตรอกครุฑใกล้ๆกับบริเวณคลองหลอด และก็ใกล้กับศาลหลักเมืองค่ะ ศาลเจ้าพ่อครุฑมีอายุร่วม 100 ปี ถูกเล่าขานกันมาว่า ตรอกนี้เคยมีร่องน้ำ และปรากฏว่าน้ำได้พัดพาครุฑไม้แกะสลักสีดำ สันนิษฐานว่าเป็นครุฑไม้ที่ติดกับหัวเรือสมัยโบราณ ลอยมาพร้อมกับหัวจระเข้สองหัว และมาหยุดอยู่ที่บริเวณที่ตั้งศาลครุฑแห่งนี้ ชาวบ้านจึงช่วยกันสร้างศาลขึ้นมาและนำครุฑไปประดิษฐานเพื่อสักการะบูชาขอพร และตั้งชื่อศาลแห่งนี้ว่าศาลเจ้าพ่อครุฑ เมื่อราว 50 ปีก่อน ครุฑไม้แกะสลักองค์เดิมได้หายไป ทางกรมศิลปากรจึงได้แกะสลักครุฑองค์ใหม่ขึ้นมานะคะ และนำมาประดิษฐานแทนที่ครุฑองค์เดิมที่หาย และในปี 2559 พระอาจารย์วราปุญญวโรแห่งวัดโพธิ์ทอง ได้มาทำการบูรณะศาลเจ้าพ่อครุฑ และสร้างครุฑองค์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะคะ มาประดิษฐานคู่กับครุฑองค์ที่ทางกรมศิลป์ได้นำมาประดิษฐานไว้แทนที่ครุฑไม้เดิมที่หายไปเมื่อ 50 ปีก่อน แล้วก็จัดงานบวงสรวงขึ้น ในวันที่ 17 เมษายน 2559 หากท่านใดที่มีโอกาสได้มากราบไหว้ขอพรที่ศาลเจ้าพ่อครุฑแห่งนี้นะคะ คำแนะนำที่ปฏิบัติต่อกันมาก็คือ ขอพรได้แต่ห้ามบนบานศาลกล่าวค่ะ การเดินทางนะคะก็มีบริการที่จอดรถนะคะ ชั่วโมงละ 30 บาท อยู่บริเวณซอยใกล้ๆกับตรอกครุฑนะคะ แล้วใกล้ๆกับศาลเจ้าพ่อครุฑนะคะ ก็มีศาลเจ้าพ่อเสือ ซึ่งสามารถเดินทะลุซอยอีกด้านหนึ่งไปกราบไหว้เคารพบูชาเพื่อความเป็นศิริมงคลได้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ